ทุกคนรู้ข่าวนี้กันหรือบ่ว่าประเทศไทยได้ช่วยเหลือเด็กน้อยของประเทศลาวเฮาไปผ่าตัดอยู่ในประเทศไทยนั่นเองโอ้โห ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวที่น่าภูมิใจกันเป็นอย่างหลายเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับเรื่องนี้กับบ่เว้นจะมีประเด็นดราม่าขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่งประเด็นดราม่านั่นก็คือฮัลโหลสวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวมื้อนี้ก็มาพบกับสาวสีอีกเช่นเก่าเช่นเคยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวสีก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องป้องปายอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะที่สำหรับคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่ง ก็มีพี่น้องฝั่งไทยเนาะก็สิเป็น เอฟ ซี แหละเพิ่นได้มาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปของสาวสีบอกว่าให้สาวสีเฮ็ดคลิปนี้แน่ว่าซั่นสาวสีได้ฮู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ละบ่แล้วเพิ่นก็ได้ส่งอันแบบปักแปะลิงก์ไว้ให้เนาะสาวสีก็ได้ไปเข้าเบิ่งอ๋อฮะเมื่อเห็นแล้วก็ถึงกับอึ้งไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจอหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะในนามที่สาวสีเป็นคนลาวแล้วเพิ่นก็มาช่วยเหลือคนลาวอันนี้ก็เป็นตาน่ายินดีเนาะสำหรับเรื่องที่สาวสีจะนำเสนอในมื้อนี้เนาะก็เป็นอ่าเรื่องโครงการฮักหัวใจเด็กน้อยเพิ่นได้ช่วยเหลือเด็กน้อยของประเทศลาววัยเจ็ดเดือนไปผ่าตัด ผนังหัวใจรั่วเนาะอยู่ที่ประเทศไทยนั่นก็คืออยู่โรงหมอจุฬาลงกรณ์นั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็เป็นเด็กน้อยที่เป็นเพศชายเนาะซึ่งเป็นผนังหัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิดเพิ่นได้ไปเข้าโรงหมออยู่ทาง หนองคายเนาะแล้วก็ได้มีการนำส่งจากหนองคายไปโรงหมอจุฬาลงกรณ์อยู่กรุงเทพมหานครพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยการเดินทางก็บ่ได้ใกล้เลยเนาะโดยใช้ โดยระยะทางก็อยู่ประมาณห้าร้อยกิโลเมตรกันเลยทีเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะละ ก็ใช้เวลาในการเดินทางเพียงแต่หกชั่วโมงนั่นเองเอ้าเป็นหยังคือว่าไวปานนั้นเนาะก็มีเรื่องทางตำรวจเพิ่นซอยเคลียร์ทางแน่เพราะการร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเพิ่นแน่เนาะได้ดีทางให้อ่า รถโรงพยาบาลนั้นได้ไปฮอดอย่างว่องไวกันเลยเนาะโดยที่ได้ช่วยเหลือเด็กน้อยหันได้ทันเนาะซึ่งเด็กน้อยหันก็ได้อันฮอดเวลากำหนดบ่ให้เกินสองโมงเนาะนั่นก็คือประมาณบ่ายบ่ายสองแม่นบ่ของประเทศไทยเออ ต้องได้ผ่าตัดก่อนบ่ายสองแต่ว่าเฮาก็ได้ไปฮอดก่อนบ่ายสองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ละเรื่องนี้ก็บ่เว้นจะมีประเด็นดราม่าขึ้นซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นเนาะอยู่ใต้ๆคอมเมนต์บอกว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามแต่เนาะบ่ว่าสิเป็นข่าวๆหรือว่า Facebook หรือว่า TikTok อีหยังต่างๆเนาะซึ่งสาวสีนั้นก็ได้ไปเห็นอยู่ TikTok เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้คอมเมนต์ไปใต้คลิปคือเขาเจ้าได้เอาข่าวนี้ไปลงเนาะแล้วก็ได้คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปหันเพิ่นก็บอกว่าเออ ลูกค่อยหั่นนะเข้าห้องหมอเท่านั้นเท่านี้มือแล้วเป็นอย่างคือบ่มีองค์การความช่วยเหลืออีหยังมาช่วยลูกค่อยแน่ลูกค่อยป่วยเป็นอันนั้นเป็นอันนี้คือบ่มีโครงการอีหยังเข้ามาช่วยเหลือเนาะ คันค่อยบ่มีเงินไปปัวก็แสดงว่าบ่ได้ยาหรือว่าค่อยอันบ่พาลูกไปหาหมออีหยังต่างๆก็บ่มีโครงการอีหยังเข้ามาช่วยเหลือกันเลยเนาะสาวสีก็เลยสิมาเคลียร์ประเด็นนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นหมดเราก็ต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับโครงการฮักหัวใจเด็กน้อยข้ามของกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ว่าร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนั่นเองเนาะก็คือ สาวจีก็ได้ไปเห็นอยู่ในเว็บไซต์หนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยลาวได้ร่วมมือกัน เปิดโครงการฮักหัวใจเด็กน้อยข้ามของขึ้น เป็นการร่วมมือระหว่างสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสปปลาวเนาะ และสภากาชาดโรงหมอจุฬาลงกรณ์และคณะแพทยศาสตร์มูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กน้อย กับกระทรวงสาธารณสุขสปปลาว และโรงหมอมโหสถเนาะเพื่อคัดกรองเอาเด็กน้อยผู้ที่ป่วยทางด้านหัวใจไปผ่าตัดอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะสำหรับโครงการอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นโครงการที่ปัวเฉพาะหัวใจของเด็กน้อยเท่านั้นเนาะก็อย่าเข้าใจผิดว่าเพิ่นปัวพยาธิอันอื่นไปนำเนาะแล้วก็เฉพาะโครงการนี้เนาะก็หลายคนก็สิบอกว่าเออเห็นข่าวเมื่อวานนี้เห็นนั่นรถตำรวจเข้าไปส่งแนวนั้นมูลนิธิไปไหว้ไปนั้นมันต้องเป็นคนมีเงินแน่นอนเนาะทุกคนอย่าฟ้าวเข้าใจผิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ว่าฟรีเนาะเพิ่นรักษาฟรีนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบางคนก็บอกว่าโอ๊ยมันต้องเป็นลูกเศรษฐีประเทศลาวแน่นอนมันต้องเป็นลูกคนร่ำคนรวยของประเทศลาวแน่นอนเนาะเขาจึงได้รักษาดีขนาดนี้เขาจึงได้ไปไวขนาดนี้ใส่ใจขนาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือโครงการนี้เขาเป็นโครงการฟรีเนาะก็คือการร่วมมือระหว่างประเทศก็คือประเทศไทยกับประเทศลาวนั่นเองเนาะสำหรับคลิปวิดีโอเดี๋ยวสาวสีก็สิขอนำเสนอไปน้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะแต่ว่าบางคนบางท่านเพิ่นก็คาเวียกคางานเพิ่นก็น่าจะบ่เคยเห็นเนาะเดี๋ยวสาวสีก็สิขออนุญาตจากช่องข่าวนี้มานำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่า มันลุ้นส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกว่าเจ็ดเดือนนี้ไปฮอดประเทศไทยคือว่าสาวจีได้เห็นแล้วก็ลุ้นไปนำเนาะทุกคนเนาะส่วนรูปภาพวิดีโอจะเป็นอะไรก็เชิญติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย
รถพยาบาลนำเด็กชายวัยเจ็ดเดือนชาวลาวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วนเดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะโดยมีจุดหมายปลายทางส่งให้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลเมตรค่ะโดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที การนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะมีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับผ่านด้านหน้าสถานีไทย พี บี เอส ของเรานะคะทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะมีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง
อืม อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้ แม้แต่คนที่แชร์ในภารกิจขอเส้นทางก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
พันตำรวจเอกจิรัตน์กฤษจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจร บอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่บ่อยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษาครับ แต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับ เพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาต้องหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ก็อย่างที่รับทราบกันอยู่ก็คือการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันนี้อย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้ผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทางเพื่อเพิ่มเวลาให้คุณหมอครับครับแต่อย่างเนี้ยเพิ่งจะมีการประสานมานะครับประสานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะครับมาไกลครับราบรื่นดีครับเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติอาจจะมีแค่ ใกล้ๆกรุงเทพอย่างหัวใจใกล้กรุงเทพแต่เนี้ยมาจากไกลมากแล้วก็มีการประสานทางหลวงประสานทางกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตามเพจต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีนะสัญญาณไฟว่าว่ามันก็เป็นการตระหนักรู้ว่าอ๋อขบวนนี้จะมาช่วยหลบหลบทางเขาหน่อย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะ มีคำตอบค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่า เหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนังหัวใจรั่ว แล้วก็อายุยังน้อย ความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียว ซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็ก สำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้ว ถ้าดำเนินการเสร็จ แพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนองคายต่อ จนผู้ป่วยอาการปกติ จากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะ สำหรับเด็กชายวัยเจ็ดเดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่ารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงค่ะ
จุดเริ่มต้นครับเริ่มจากการที่ฝั่งไทยเราไปออกหน่วยร่วมคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว เก้าสิบสอง คนครับนี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้หลังจากนี้ก็จะมีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก สามสิบเจ็ด คนนะครับมาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดไปเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ ขึ้นขึ้นกับพยาธิสภาพของหัวใจนะฮะก็ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะผิดปกติคือเขียวแต่กำเนิดเนี่ยมักจะเป็น หัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่เด็กก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วก็เลี้ยงไม่โตส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตฮะ
เสำหรับการส่งตัวเด็กชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วยอายุ เจ็ด เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่สองนะคะ ผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นเด็กชายอายุ สิบ เดือน เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่สามที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ หนึ่ง ปี มีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะ โดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
เอาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปที่ทุกท่านรับชมผ่านไปเมื่อกี้นั่นก็สิเป็นการเดินทางของเด็กน้อยวัยเจ็ดเดือนนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่งในการนี้ก็เป็นการดีเนาะซึ่งการเดินทางกับใช้เวลาเพียงแต่หกชั่วโมงเท่านั้นซึ่งในนามที่สาวสีเป็นคนลาวก็ต้องขอขอบอกขอบใจทุกๆหน่วยงานเนาะบ่ว่าจะเป็นทางตำรวจบ่ว่าจะเป็นทางแพทย์หมอบ่ว่าจะเป็นทางพ่อแม่ประชาชนคนไทยเนาะที่ว่าให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการเดินทางในครั้งนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งข่าวนี้ก็ที่เป็นข่าวดีเนาะของการร่วมมือระหว่างประเทศเนาะของสองประเทศไทยลาวของเรานั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีก็รู้สึกภูมิอกภูมิใจหลายๆเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะทุกท่านเนาะเอาละเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีได้เว้าอย่างผิดพลาดหรือว่าข้อมูลตัวใดบ่ถูกบ่ต้องสาวสีก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านหลายๆเนาะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ตำหนิติเตือนสาวสีได้เนาะอยู่ใต้คลิปเนาะที่ว่าตัวใดที่บ่ถูกบ่ต้องว่าหยังบ่ถูกบ่ต้องเนาะสามารถตำหนิติเตือนได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวสีก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะไปก่อนเด้อบ๊ายบายฟ้าวหนีไปอาบน้ำก่อนเพราะว่ามื้อนี้อากาศหนาวแฮงเนาะไปก่อนเด้อบ๊ายบาย